กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสาวลาวคือเก่าอีกแล้วมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางสนุกสาวลาวนี่ก็ได้เดินทางมาหาสาวโสดเพิ่นเนาะทางสนุกนี่ก็ยังไม่ทันฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามของสาวโสดคนนั้นก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปลมไปสอบถามชื่อเสียงของสาวโสดเพิ่นเนาะโดยเป็นอันเลยก็ไปหับไปชมคลิปของสนุกได้เลยเด้อโดยสบายดี
สบายดี
โดย <laughs> สบายดีสาวโสดของเฮาเนาะ
โดย
มาพ้อกับคนนี้ก็ผู้จบผู้งามทุกคนเลย
โดย
ยิ้มก็หวานเนาะ
แม่นได้แก้มบ้องพร้อม
เพิ่นมีแม่น <laughs> เพิ่นมีสัญลักษณ์อยู่แก้มของเพิ่นเนาะ
โดยแม่นแหละ
เป็นเคสแรกที่ว่าได้ถ่ายทำสาวโสดที่แบบว่ามีรอยยิ้มที่ เขาสิว่าจั่งใดเนาะมีรักยิ้ม
โดย
คือแบบว่าเรามีตั้งแต่เกิดหรือว่าเราเฮ็ดเอา
มีแต่เกิด
โดยอ่ะนอกเรื่องหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิถามเข้าเรื่องเลยเนาะกะมื้อนี้เพิ่นออกมาเปิดใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
กะชื่อแนวใดเกาะทางเจ้า
ชื่อนุ้ย อายุ21ปี
นุ้ยโอ้สาวนุ้ยอายุ
21 ปี
21ปี
หน้าไปก่อนอายุ
บ่
งามแล้วเนาะพอดีงามเนาะกำลังขึ้นใหม่
เอองาม แม่นเป็นสาวขึ้นใหม่เนาะ
โดย
ตกแรง
คือผ่านมานี่สาวนุ้ยเคยแบบว่ามีครอบครัวอยู่บ่เคยสร้างครอบครัวบ่ยังบ่เคยเนาะ
โดย
แฟนอิหยังนี่เคยมีอยู่บ่
ก็ <laughs> มีอยู่
กะมีอยู่
<laughs>
คันบ่มีก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าทางนอกเพิ่นก็งามเนาะ
แม่น
<laughs> อ๋อเคยมี
แม่น
ก็เคยมี
อยู่เนาะ โดยแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือโสดหั้นแหละเนาะก็เลยแบบว่าออกมาเปิดใจว้าลมอีหลีเนาะทุกคน
ลมแรง
<laughs>
จักสิได้ยินเสียงหรือบ่ทุกคนเอ้ย
ลม
<laughs> ก็นี่แหละเนาะค่ะบ่ได้ยินก็เดาเอา
กะลมไปก่อนเนาะ <laughs> ลมไปก่อนแต่ยังไม่ทันครบมันแหละ
มื้อนี้ออกมาเปิดใจว่าซั่นซะเปิดใจหาคนคุยหรือว่าเปิดใจแบบว่าหาคู่ชีวิต
โดย
ก็คนคุยก็ได้แล้วแต่คนที่เข้ามา
โอ้ <laughs> มันต้องขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะ
ก็ แม่น ขึ้นกับเราลมกันแหน่อิหยังประมาณนี้
คือการโอ้ลมเรานี่ต้องแบบว่าใช้เวลาโดนบ่ในการเบิ่ง
ก็โดน เพราะว่าเราก็ต้องรู้จักนิสัยใจคอกันเนาะ แม่นบ่
โดย
บ่แม่นแต่ว่าเข้ามาแล้วก็เดือนสองเดือนแล้วก็อยากคบแบบอยากได้เป็นแฟนอิหยังประมาณนี้ อยากได้เป็นครอบเป็นครัวจั่งซี้
อืม
ก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เราต้องแบบก็ลมลมกันเบิ่งกันไปก่อนจั่งซี้
โดย
ถ้ามาแบบว่าจับจูบนี่ทางเจ้านี่ก็บ่โอเคแม่นบ่ มันสิแบบว่าไวเกินไป อยากใช้เวลาแบบว่าคุยกันก่อนเนาะ
โดย
อืม <laughs> อายุยังน้อยหั้นแหละเนาะก็บ่ฟ้าวไปไสเพิ่นว่า <laughs> คือเจ้าก็ผู้จบผู้งามแบบว่าเคยไปไทยอยู่บ่
เคยอยู่ช่วงหนึ่ง อายุประมาณ14ปีไปเฮ็ดเวียก
อืมแต่ตอนนี้นะอยู่บ้านบ่
อืม
แม่นอยู่บ้านบ่ได้ไปไส อายุ
อืม
14ปีข้อยไปประมาณ16 17ขวบประมาณนี้
อืม
ไปกับพ่อกับแม่เฮ็ดเวียกนี่แหละ
ไปเรียนบอกอืมพ่อแม่ก็ไป
แม่นไปนำกันเบิด แล้วก็มาอยู่บ้านประมาณ16ปี17ปีข้อยก็มาเข้างานนิคอนนี่เด้
อืม แล้ว
โอ้งานนี้ข้อนี้ก็ได้เฮ็ดบ่
แม่น
แล้วก็ออกแล้วบ่ตอนนี้นะ
ออกแล้ว <laughs>
เออ
เป็น
ออกแล้วว่าสิลองกลับไปใหม่ลองเบิ่ง
ก็ตอนนี้เพิ่นก็รับคนอยู่เดะ แม่น
ยังบ่พร้อมปานใด
คือเราเฮ็ดงานอยู่นิคอนได้โดนบ่จั่งออกมา
ปีหนึ่ง
เอ่อ
ได้ปีหนึ่ง พอดีปีเต็มเลยข้อยก็ออกเลย
อืม ก็เพราะว่าเคยเห็นเพิ่นเนาะ
คือ
เข้าโรงงานนิคอนแล้วแล้วเวลาเลิกเมื่อแล้วถ้าเฮ็ดช่อง YouTube แม่นบ่
แม่น
อืม
บ่ ข้อยออกแต่นิคอนแล้วข้อยจึงได้เฮ็ด
แม่นบ่ อืม
แต่ปัจจุบันก็ยังเฮ็ดอยู่บ่
YouTube น่ะบ่
แม่น
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
เอ้า <laughs> ก็เดี๋ยวว่า
เซาแล้ว
เซาแล้ว
ผ่านเบิดแล้วมีแม่นบ่
ผ่านเบิดแล้วผู้ติดตามก็หมื่นกว่าแต่หากย้า
อื
อืม
ม
อืม
มันบ่ได้เงินเดะ เพราะว่าตอนนั้นนั่นผ่านแล้วแล้วก็ ไปเปิดบัญชีแล้วบัดนี้ เอาเข้าบัญชีผิดแล้วก็เงินเข้าบัญชีคนอื่น แล้วก็บ่ได้
อืม
ป๊า
ก็เลยย้าเลย
ด
อืม
ช่วงนั้น
มันก็มีบ่เหตุการณ์แบบนี้
มีแต่ว่าแบบให้อ้ายป้อนบัญชีให้แล้วบัดเลาป้อนผิดละมั้ง
คือแบบว่า
แล้วมันเข้าบัญชีคนอื่น มันบ่เข้าบัญชีตัวเองหั้นเดะ
อ้าวเราแบบว่าให้ธนาคารดึงกลับมาบ่ได้บ่
อืม
ก็ได้แล้วว่าแต่ว่า เงินไปแล้วก็ทางนี้ก็แบบ
รู้จักแนวเฮ็ดบ่
อ๋อ เบิดกำลังใจ
ม้อยเลย ก็เบิดกำลังใจแล้วก็ย้าเลยบัดนี้
อืม
ก็อยู่ซื่อ
แต่ตอนนี้ก็ยังคิดจะเฮ็ดอยู่บ่
ๆ บ่คิดแหล้ว เมื่อยเดะ
อืม
มันท้อแล้วก็บ่อยากเฮ็ดเลย
คือว่าคนเบิ่งก็บักหลายๆหนึ่งหั้นนะเพราะว่าเห็นอยู่จนเขาเจ้าเว้าหั้นนะ
แม่น
<laughs>
หลายอยู่คนเบิ่งนะ หมื่น หมื่นปลายจั่งซี้ บางเทื่อก็7-8,000 2-3,000 ก็แล้วแต่บางคลิป บางคลิปแบบมันเป็นตาเบิ่งหั้นเดะเนาะ
เราเฮ็ด
แม่น
คนก็น่าสิเบิ่งหลาย
คลิปเกี่ยวว่ากับแบบว่าชีวิตประจำวันหรือจั่งใด
ชีวิตประจำวัน
อื
เพราะว่าน้องเพิ่นไล่โง่หั้นนะแต่ละมื้อ
ม
<laughs> อ้อไร่อ้อนาบ่แบบนี้อะก็เคยได้ยินอยู่เนาะแบบว่าเขาเจ้าเขาก็จนซ่าอยู่ในโรงงานหั้นแต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าคนว่าเออว่าเป็นพี่เหลอหั้นนะ
คือแบบเงินหลายบ่อันที่แบบว่าเข้าบัญชีเขาเจ้า
บ่ ช่วงน่ะ20,000ก็ถือว่าหลายเติบเนาะ เพราะว่า
โดย <laughs> 20,000ก็ถือว่า
20,000 โอ
20,000 กว่า
หลายนะ
้
กว่าแล้ว เพราะว่ามันแต่ละคลิปแต่ละคลิปรวมมาเด้
อันเราสะสม
โดย
อันแม่นสะสมแล้วก็มาเปิดบัญชีบัดเดียวหั้นเดะ
ไว้น่ะเนาะ
แบบมันผ่านแล้วเราก็มาเปิดเอาบัดเดียวแล้วมันก็บ่ได้
คือเจ้าน่ะบ่ได้มีเลขบัญชีเป็นของตัวเอง แบบว่ามันผ่านแล้วเจ้าจั่งแบบว่าไปเปิดไปยื่น
แม่น
โอ้มันก็เลยแบบว่าผิดพลาด
บัญชีคนอื่นอีก บ่แม่นบัญชีข้อยเอง
อื
เพราะว่าข้อยบ่ได้เปิดบัญชีเดะช่วงนั้น
ม
มีแต่บัญชีกีบ แต่ว่าเปิดอันนั้นผัดบัญชีบาทจั่งซี้หั้นนะ
อืม
โดย
ก็บ่รู้ว่าเข้าหรือบ่เข้าแต่ถามเขาเขาว่ามันบ่เข้าแล้วก็เลยอย่า
อืม
เลยอย่าเลยแบบเราก็แบบบ่อยากวนแหน่หั้นเดะ แบบง่ายง่ายหั้นนะ
แบบมันยากเนาะว่าแล้วก็
เออเพิ่นก็ถือว่ามีประสบการณ์ในทางด้านเฮ็ดช่อง
แม่น
YouTube มาแล้วเดะเนาะ
ก็เลยท้อเนาะ
การแบบว่าเอาเงินเอาคำนี่ก็บ่ได้แม่นเรื่องง่ายเนาะคือถ้ากรอกผิดนี่ก็แม่นไปเลย
แม่นแหละ
โดย
ไปเลย
อืม
แล้วก็บ่คิดที่สิกลับเข้ามา ก็ช่องเจ้าของก็ยังมีอยู่แต่หากมันบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงหยังเลย
เบิดกำลังใจเลยจั่งใด
แม่น
ถ้าได้กำลังใจจังสู้ต่อเนาะ
เบิดกำลังใจ
อืมโดยก็เป็นทั้งสาวโสดแล้วก็เป็นทั้งสาวยูทูบเบอร์เนาะ
โดย
โดยก็มื้อนี้เพิ่นมาเปิดใจแล้วก็ยังอยากถามเนาะเมื่อกี้นี่ก็ถามนอกเรื่อง <laughs> ก็สิถามมาเข้าเรื่องอีกนิดหนึ่งก็เรื่องหนุ่มๆของเราเนาะเจ้านี่มีแบบว่าสเปกที่แบบว่าตั้งไว้อยู่บ่อยากได้หนุ่มๆประมาณใด
<laughs> โดย
ก็บ่ถึงขั้นว่าหนุ่มแล้วก็บ่ถึงขั้นแบบว่าก็แล้วแต่เขาจะเลี้ยงเราบ่หรือว่าเขาจะเลี้ยงกลุ่มเราบ่หรือว่าเขาบ่กุม
โดย
รูปร่างหน้าตาเกี่ยวบ่
บ่เป็นหยัง ก็บ่เกี่ยว
โฟกัสอยู่บ่
บ่
โอ
บ่ได้โฟกัส
้
ขอแต่ว่านิสัยดีก็พอ
ถือว่าได้
อืม
อายุจำกัดอยู่บ่
บ่ได้จำกัด
คุย
แต่บ่ถึงขั้นว่าเด็กหั้นนะ
สิคุยจักปีอะ
บ่แม่น
คุยจักปีขึ้นไป
30ปลายขึ้นไปหรือว่า20ปลายนี่ก็ได้ คะแนนความคิดเป็นผู้ใหญ่หั้นนะ
โดยอื
อืม
ม
หลักๆนี่อยากได้คนที่ เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา มีความคิดที่ว่าเป็นผู้นำสามารถดูแลเราได้แม่นบ่อ๋อ อืมๆประมาณนั้นเนาะทุกคน <laughs> ทางสาวนุ้ยเนาะมีอาชีพการงานอยู่บ่แบบว่าปัจจุบัน
โดย
ปัจจุบันนี้
เฮ็ดหยัง
แต่ก่อนค่ะข้อยเป็นโคโยตี้เดะ แล้วข้อยก็ออก
โอ
อืม
้
ข้อยหาก็ออกนี่ ออกหว่างนี้รถล้ม <laughs> แล้วก็ออก
อืมหาก็เอาวางรถล่มนี่บ่อืม
แม่น
คือหยุดได้จักเดือนค่ะ
บ่ฮอดเดือน หาก็หยุดหว่างใดนี่
โอ้ <laughs> อาเพิ่นเป็นสาวโคโยตี้จั่งพ้อ
หว่าง 2-3 อาทิตย์นี้
หุ่นห้อยเพิ่นจั่งแบบว่าโอเคเนาะเซกซีได้
โดย โอเคเนาะ
<laughs> แต่แบบสมมุติว่าเราเซาอั่นหายขาดแล้วนี่ยังสิกลับไปอยู่บ่
ก็คิดอยู่แต่ว่ายังบ่พร้อม บางเทื่อก็สิเข้าเฮ็ดเวียกแถวนี้แหละแถวใกล้ใกล้นี้
อืม
เป็นโคโยตี้นี่แบบว่าเงินเดือนเราได้ดีบ่
บ่แม่นเป็นเงินเดือน เป็นแบบ
เป็น
แต่ละงาน งานละ
โอ้
300,000จั่งซี้ แต่ว่าเราสิได้เงินทิปหลายกว่า
อืม
อืม
บางมื้อก็คันมื้อดวงเราดีก็
ได้หลายเนาะ
7-8 แสน บางเทื่อก็ล้านจั่งซี้นะก็ได้อยู่ แต่แบบออกแล้วก็บ่ได้ไปไส อยู่บ้านอยู่เรือน
โดย
ถ้ามีงานแล้วไปแม่นบ่
แม่น
อืม
ช่วงนี้หางานดีแต่ว่าออกแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ด อยู่
อื
อืม
ซื่อๆช่วงนั้นก็ดีอยู่งานก็
ม
2-3 มื้อมีเทื่อก็
แต่ถ้ากลับเข้าไปเพิ่นสิเอาอยู่บ่
ยื่นติด ก็บ่รู้จักเดะบ่ได้ถามเขา
อืม
มีแต่แบบไปวงอื่นจั่งซี้ติดต่อเข้าวงอื่นถ้าวงเก่าก็บ่ได้เข้าแล้ว
อืม
โอ้มันเป็นวงของไผของลาวบ่ อืม
อืม
เพิ่นนี่มีความสามารถรอบด้านเลยเนาะทุกคน <chuckles>
แต่บางคนเขาก็บ่มักใดบางคนเขาก็บ่มักแบบสาวโคโยตี้อิหยังประมาณนี้
ลองมาหมดเนาะ
อืม
โดย
คืองานแบบว่า
บ่มักอาชีพของเรา
โคโยตี้นี่เราต้องแบบว่ามีการแตะเนื้อต้องตัวกันบ่
ก็ แล้วแต่บางคนลางเทื่อ
แล้วแต่บุคคลบ่
เนาะเด็กน้อยมันแบบอันนั้นหั้นแหน่ลางเทื่อแบบมายื่นติปให้เราลางเทื่อเขาก็จับ
อืม
เราเต้นอยู่ก็ลางเทื่อเขาก็มือเขาสิมาซาวใส่แข้งใส่ขาจั่งซี้นะ
อืมแต่ก็
โอ้ก็
อันนี้
แล้วแต่บาง
มี
ก็ห่วงบางเทื่อมันเกินไปก็อยากเฮ็ดเขาคืนหั้นนะ
คนเนาะ
ก็เคยมีแบบว่า เขาเจ้ามาซาวใส่อันทางนี้ก็อยากถีบเขาเดะแบบมันเกินหั้นเดะแบบเขาเจ้าแบบเอามือ
เราเต้นอยู่เวทีน่ะบ่
ข้อยลงมาตู้แบบลงมาก็จะป่วนติบางเทื่อ
หรือเต้นอยู่ไส อืม
อืม
เขาเจ้าก็อยากยัดใส่แล้วก็
โอ้ <chuckles> มันบ่โอเคหรือจั่งใด
นั่นแหละแล้วก็เลยแบบมันก็ แม่น
ก็เลยอ้อเนาะ
บ่โอเคปานใด
<laughs> เป็นดนแล้วบ่
<chuckles>
ก็โดนเติบ ไปๆมาๆแบบมีงานก็รับบ่มีก็บ่รับ
อืม
อืม
เป็นสาวโคโยตี้ถามว่ามีแฟนนี่จักเพิ่นสิให้เฮ็ดหรือบ่เนาะทุกคน
เพิ่นก็อยู่โฮงแหน่แหละเนาะเพราะว่าผู้สาวก็งามแหน่นะ
แม่น <chuckles> เพราะว่าไปแต่ละงานนี่มันต้องมีอยู่แล้วผู้บ่าวเนาะ
มี
อา
บ่ถ้าว่า ก็บ่อึดแต่เราก็แบบบ่ได้สนใจหั้นนะเพราะว่ามันแบบเด็กน้อยแบบวัยรุ่นจั่งซี้มัน
อืม
เราต้องหาผู้ใหญ่กว่าเนาะ
แม่น
แบบว่าม่วน สุอาสิว่าใดม่วนในวินาทีนั้นซื่อๆเนาะ
ม่วนแต่แบบ
แบบว่าสิจริงจังนี่บ่มี
คิด
อืม
<chuckles> เขาก็หยอกเล่นซื่อ
ก็ถึงขั้นว่าเขาเจ้าอยากลมอยากอิหยังก็บ่ได้สนใจเขาเดะแบบเลิก
อืม
อืม
เวียกมาแล้วก็มีแต่แบบเมือจั่งซี้
โอ
ก็มีอยู่คนมา
อืม
้
ขอเฟซขอหยังแต่ก็ ให้เขาไปซื่อๆแหละเขาเจ้าแอดมาก็บ่ได้รับ <laughs>
อื ม
โดย
อืม
เอ้าสมมุติว่าหนุ่มๆเราแอดมาเจ้าสิรับอยู่บ่ซั้นอันเนี้ย
ก็รับแต่มันก็ คันสมมุติว่าเป็นแบบเด็กน้อยเด็กหยังนี่ก็บ่สู้รับ
อืม
อืม
เราก็ต้องเบิ่งแบบ
ก็ ทางช่องเราก็สิแบบว่าทำการคัดเลือกให้แล้วก็ส่งให้เจ้าแบบว่าได้คุยกันหั้นน่ะ
คัด โดย
คือเฟซ LINE นี่มีเนาะ แม่นบ่เล่น โทรศัพท์นี่เป็นของตนเอง
แม่น
อ๋อใครแน่ซั้นเนาะทุกคน <chuckles> มันก็สิได้สื่อสารกันง่ายขึ้นว่าซั้นซะ
โดย จังว่าเพิ่นว่าหนุ่มๆทักหาเพิ่นว่าทักหาไม่ได้อีกเนาะ
แม่น <chuckles>
เจ้าเพิ่นว่าโอ๊ยสาวคนนี้ว่าขี้โต๊ะอะนะ
ทางย้านทางสาวโสดเราก็แบบว่าย้านถูกแบบว่าเด็กน้อยที่ว่าเข้ามาโอ้มาลมเพิ่นก็บ่ค่อยแบบว่า
โดย
บางเทื่อเด็กน้อยถูกเด็กน้อยผู้แชตแลดอิหยังประมาณนี้นะโรคจิตลางเทื่อ
อ่า อืม
โดย
มันก็มี
นั่นแหละทางช่องเราสิคัดเลือกให้ว่าซั้นซะเนาะ
อืม โดย
เพิ่นมักคนแบบใดเราก็สิ เอาประมาณนั้นให้เพิ่นได้มาคุยกันเรื่องที่ว่าแบบว่าสิมักบ่หรือว่าบ่มักนี่ก็ให้เจ้าตัดสินใจเองเนาะ
โดย
<chuckles> มีแต่เราสิส่งมาให้คุยเรื่อยๆเรื่อยๆว่าคนนี้เป็นอันนั้นอันนี้แล้วก็เจ้าคุยลองเบิ่งเด้อประมาณนี้หั้นนะ แต่ว่าสิมักบ่มักนี่ก็สิอยู่ในฐานะใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคู่บ่าวสาวเนาะ
แม่น
<laughs> เราก็ต้องพิจารณาเอาเองหั้นแหละ
อืม งามอีหลีเนาะทุกคนเบิ่งแนวใดก็งามขนาดเราเป็นผู้หญิงนี่เราก็เบิ่งเบิ่งไปยิ้มไปเนาะ
อืม งามเนาะ แบบว่าเบิ่งมีเวอร์เนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าน้องเพิ่นมีเสน่ห์ที่อยู่ในแก้มหั้นนะ
อืม ยิ้มงามเนาะทุกคน
โดย
เวลาเพิ่นยิ้มน่ารักตัวจริงนี่ก็โหดฮ้อยเป็นตาแพงเป็นตาแพงทุกคนเลย
หุ่นน้อยๆเนาะ
แม่
คิงบางหางน้อย
แต่ก่อนนะแฮ่งน้อยกว่านี้เด้อ
โอ
บ่ได้ไปเด้บ่ได้ไปอะไรบ่ได้ก็บ่ได้ออกกำลังกายแล้วมันก็เลยแบบอยากอวบๆขึ้
้
<laughs>
น
แม่นบ่
เออ
แต่ก่อนน้ำหนัก43เดี๋ยวนี้ขึ้น52 52แต่ก็ยังน้อยเพราะว่า
อืม เอ้า ฮอดบ่52เจ้า
ฮอด
ป๊าคือน้อยแท้
แบบว่า ข้อยสูงเด้
โอ
มันก็เลย้แบบอันนั้น
อืม แต่ก่อนเพิ่นไปโกโยตี้เนาะ <laughs> ก็จะน้อย
43 45แต่ก่อน
โดย
<laughs> เดี๋ยวนี้
แต่ตอนนี้เพิ่นก็ย่างออกกำลังกายแล้วมันก็จะเบ่งแหน่น้อยหนึ่งนั่นแหละ
บ่ได้ออกกำลังกาย แต่แข้งขาแต่แถวกระโตนี่บ่ขึ้นขึ้นแต่แข้งขา
โอ
แข้งขาอยา
อืม
้
กใหญ่ซื่อๆแต่ว่ากระโตน้อยอยู่
อืม
นั่นแหละเราเบิ่งแบบว่าเผินๆนี่บ่ทรงสิฮอดเนาะ
มัน
บัด
เราสูงแน่เด้มันก็เลยแบบ
อืม
เบิ่งคือจ่อยแต่ที่จริงก็ธรรมดา
สูงฮอดบ่อัน60
เออ62เนี่ย61
อืม
อืมหุ่นนางแบบอีกเลยเนาะทุกคน
62
<laughs>
โดยอะเดี๋ยวสิถามเรื่องขออนุญาตถามเรื่องครอบครัวหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
คือทางสาวนุ้ยมีอ้ายเอื้อน้องกันจักคน
ห้าคน
ห้าคน
อืม
ผู้ชายสามหญิงสอง
สาวนุ้ยเป็นลู กคนที่เท่าใดก็เจ้า
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
อืม ก็คิดว่าเป็นลูล่าเนาะ <laughs> เพราะว่า
แม่
แม่ก็ยังอันนั้น
หลายคนก็เป็นลูล่าหั้นนะ
ปัจจุบันก็คือแบบอยู่นำกันเบิดบ่
แม่นอยู่นำกันเบิด
ยังบ่มีไผแบบว่าแต่งงานเลย
แต่งเบิดแล้วแหละก็ ปะอ้าย
โอ้เพิ่นแต่งแล้วแต่ว่าเพิ่นแบบว่าเลิกรา
ก็อยู่ในเรือนพร้อมจั่งซี้แล้วเอาเมียมาเรือน
อื
อื
ม
ม แสดงว่าสาวนุ้ยนี่หาในอนาคตเนาะ สามารถแบบว่าไปอยู่นำสามีได้ในอนาคตแม่นบ่
แม่น
อ๋อเพราะว่าเพิ่นบ่แม่นลูกหลานเดะ ถ้าลูกหลานนี่ก็ต้องแบบว่าเบิ่งแยงพ่อแม่เนาะบางที
เพราะว่าไปๆมาๆแน่เนาะ
คือ
น้องสองคนน้อง
อืม
อันนี้เป็นลูกผู้ที่สาม
อืมก็คือไปมาสะดวกหั้นแหละ
อืม คือสาวนุ้ยนี่โอเคแม่นบ่ ถ้าว่าหนุ่มๆอยากเอาไปอยู่นำ เพิ่นบ่แม่นดอกว่าสิมาแล้วเอาไปเลยหั้นนะก็ต้องแบบว่าสู่ขออิหยังตามฮีตคองประเพณีเรา แต่ว่าเพิ่นจะมีแบบธุรกิจเป็นของเพิ่นเนาะ ที่แบบว่าอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นน่ะนะ
ก็มีโรงจักรโรงงานบ่เนาะ
ทางเจ้า แม่นทางเจ้าก็อ่านออกเขียนได้แบบว่าโอเคอยู่แล้ววะ อืมภาษาได้บ่
ภาษา บ่ได้
อ๋อ แต่เรื่องอัน
จะรู้เป็นบางคำซื่อๆ
อืม อืมๆ ก็เว้าบ่สร้างเนาะ บางทีได้หนุ่มนักธุรกิจก็มี <laughs> ก็อาจสิดูแลธุรกิจช่วยกัน หรือว่าเจ้ามักหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่ หนุ่มไทยหนุ่มลาว
ก็บ่ได้ ก็บ่
อืม ได้เบิด
อืม
แม่น
คุยได้เบิดเนาะ
<chuckles>
ขอเพียงแต่ว่าเป็นคนที่ใหญ่กว่าเรา อืม อือๆ
30 30 ปลาย 40-50 จั่งซี้ก็ได้
เพราะว่า 4-50
ก็บ่ถึงขั้นว่าน้อยส่ำกันหั้นนะ
เพราะว่าทางเพิ่น 40-50นี่ก็ยังหนุ่มหั้นนะ
อืม
<laughs> คันทางเรานะ40-50หรือว่า60บ่น่ะ เพิ่นสิเฒ่ากว่าเนาะ
แม่น
เพราะเพิ่นทุกเวะหั้นนะทางเราคันทางเพิ่นน่ะโอ้ยยังแจ๋วอยู่ <laughs> ส่ำบ่าวขึ้นใหม่เลย
โดย แต่คนที่สิเข้ามาเนาะ เพิ่นก็มีทั้งพ่อร้างพ่อหม้ายเนาะ แล้วก็หนุ่มที่โสดคือเจ้า ก็เจ้าก็รับได้อยู่บ่ถ้าว่าเพิ่นเคยมีครอบครัวมาแล้ว
ก็รับได้ ก็บ่ได้เป็นหยัง
อืม บ่ได้ติเนาะ โอเคซะ <laughs> เรื่องอายุก็คือเอาใหญ่กว่าเพิ่น แล้วก็เรื่องรูปร่างหน้าตานี่คือบ่ได้โฟกัสเนาะ แนวใดก็ได้ แต่ว่าขอคุยกันก่อนเพิ่นว่า ไผที่ว่าฮักมักถูกอกถูกใจถูกชะตากับเพิ่นก็คือทักแชตมาหาเราส่วนตัวเนาะ
โดย
เราก็สิทำการส่งเฟซส่ง LINE ให้เป็นหลังไมค์ทุกคนเลย
โดย <chuckles>
โดย แล้วในชีวิตประจำวันนี่ก็อยู่เรือนแม่นบ่
โดย อยู่เรือนบ่ได้เฮ็ดหยัง
คือรถล้มนี่หาแบบว่าเจ็บหนักบ่
ช่วงไปงานหนักเติบเลย แถวนี้ก็
เมาหรือจั่งใด
ไปเวียก <laughs> บ่ได้กิน สูตรได้กิน บ่ได้แบบบ่ค่อยมักปานใด
อืม
เพราะว่าหิวนอนน่ะบ่จักเนาะการที่ขับรถกลับไปกลับมาหั้นนะ
มันแบบขับแล้วแบบมันเหม่อมันลอยไปเลยเดะ
เอ้า
อืม
โดนคุบ
โดย เป็นโคโยตี้นี่หาสำคัญเนาะ รูปร่างหน้าตานะ เออ ถ้าว่าแบบมีแป้วมีแมงแม่นจักหน่อยก็จักมันเป็นแนวใดเนาะทุกคน <laughs> มันก็บ่โอเคหั้นแหละ
ก็ยังดีที่แบบหน้าบ่เป็นหยัง
โดย
เพราะว่าใส่กันน็อกเดะ
อืม
อืม
มีแต่แถวนี้แถวนี้
จะโทรไปหาเฮาหยัง
แถวเข่าลงมาแถวนี้
แต่ว่าแขนอิหยังนี่เซาแล้วเนาะบาด
เซาเบิดแล้ว
โอ้
โดย
อยู่เซโนพี่
ยังแต่นำแข้ง ที่ว่าเป็นหยังเกาะ แผลเป็นเนาะ
เป็นบาดแม่นเป็นแผลเป็น
ชื่อเด้
แถวนี้
อืม
เออเลขเบิดปี
แล้วก็ ใหญ่เติบใดลง
อือฮึแต่ตอนนี้ก็ไคแน่แล้วติ
หนัก เบิดแล้ว ทอแต่มันเป็นรอยแผลเป็นซื่อ
อุ้ย
หากะลอกหว่างอาทิตย์นี้นี่แหละ
อืม
ไอ้ยังก็แม่
โดย ก็โอเคเนาะ ทางสนุกมีหยังแบบว่า
โดย
เอาลักหา
อยากถามทางน้องเพิ่นเพิ่มเติมบ่
ก็เบิดแล้วเนาะ <laughs> เบิดส่ำนี้แหละ
โดย ก็ทางเราเนาะ แล้วก็ทีมงานสิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะ
เออมันบ่มีสัญญาณเอาเด้ลักหาบ่
โดย
ก็ขอบอกขอบใจทางสาวนุ้ยที่ว่ามาโอ้มาลมนำเราหั้นแหละเนาะ
โดยก็โดนพอสมควรแล้วเนาะ
มีหยังก็ แม่น มีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้า
เบิ่งนี่
โดยสบายดีเด้
มันสิตก
อ
สบายดี ก็โอเคเนาะทางสาวนกนี่ก็ได้เข้าไปโอบไปลมทางสาวโสดเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนกเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อโดย